เนี่ยเสียเงินเป็นแสนแขนไม่ได้จับก็คือตัวนี้ จะกอดจะหอมทีนะ จ่ายกี่บาทถึงได้กอดครับ หึ โอ้ นิ่ง โอ้ โอ้โอ้โอ้เขาตกใจ อืม เออ ไม่ชอบดู ช่วงนี้ลีโอเขาลดหุ่นนะครับ โอ้โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้จับ ห่วงตัวมากเป็นแมวที่ห่วงตัว เขาบอกว่าบ้านนี้มีแต่ถังเงินเหรอที่เรารักแต่ถังเงินเหรอถึงกอดแต่ถังเงินนะคะ ไม่จริงค่ะ รักอู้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  รักทุกตัวแต่ดูแต่ดู โอ้โอ้โอ้เขารักสันโดษเขาไม่ชอบให้หอมไม่ชอบให้กอด อืม โอ้ย ตั้งแต่ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลเอ่อเป็นปัสสาวะอักเสบนะคะเพราะว่าชอบอั้นฉี่แล้วก็ คงจะกินอาหารเม็ดเยอะไปเราก็เลยเปลี่ยนอาหารนะจ๊ะเป็น อาหารยี่ห้อ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าลีโอกินยี่ห้ออะไร กินแล้วสุขภาพดีโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเยอะ ครับ ใช่ไหมครับ เออเออเออจกพุง ไม่ชอบให้จกพุงอย่ามาจก อย่ามาจก นี่นะคะลีโอเขาลดหุ่นจากแมวเจ็ดกิโลน่าจะเหลือหกกว่าแล้วเพราะว่าอ้วนเกินไปนะคะ แล้วเขาก็เป็นแมวที่สันโดษมากๆนะคะเอาแต่ใจนะคะเสียเงินเป็นแสนแขนไม่ได้จับ มีอยู่จริง ก็คือน้องโอโอใช่ไหมลูก มาเนี่ย อู้ ขอจับหน่อย เสียเงินเป็นแสนแขนไม่ได้จับเสียเงินเป็นแสนแขนไม่ได้จับก็คือตัวนี้เลยนะคะทุกคน นะครับ เนี่ยค่ะ เขาสุขภาพดีแล้วเดี๋ยวนี้โดยที่ไม่ต้องกินอาหารมีราคาแรงๆนะคะ ไม่โอ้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 แต่แล้วเขาก็ดื้อได้อย่างนี้ก็ชื่นใจนะคะ อืมกอดก็ไม่ได้หอมก็ไม่ได้ ขี้บ่นมากค่ะทุกคน จ๋า นานๆได้กอดทีขอกอดหน่อย โอ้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 ยกอดหน่อยก็ไม่ได้ อืม ผมโอ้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 เกลียวกาดเกลียวกาดมาก อืมอืมเกลียวกาด นี่นะคะพรีเซนเตอร์อาหารพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์อาหารนะคะอันนี้ ใครงบน้อยก็ จัดได้เลยนะคะอันนี้สำหรับป้องกันนิ่วเป็นอาหารป้องกันนิ่วนะคะตาลีโอแบบว่า เขา สุขภาพดีขึ้นแล้วถึงให้กินตัวนี้ได้นะคะ